งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสังความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516 ที่ขอให้เปิ้นเดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพลวเพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นดาวด้วยมือของใครขอเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใด 更高。Mm. 情。 เรื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลวงแห่งไทย และได้ทำภาระหน้าที่สงคัญรับใช้งานเพื่อพ่อลูก and ที่ท,ทาตามได้จริงทดแทนคุณให้พอลู